สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์นะครับแบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ลัคนาแรกนะครับก็คือลัคนาราศีเมษนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับ การพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ อาจารย์ก็อยากจะให้ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองหรือยังไม่ชัวร์นะครับ ว่า เรารู้ลัคนาเราเองถูกต้องหรือยัง หรือเคยใช้แต่วันกับเดือนนะครับ ถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ หลังจากแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เราทราบลัคนาราศีที่แท้จริงของเราแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ตรงกับตัวเราเองมากที่สุดนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ ฟังการพยากรณ์ของอาจารย์แล้วสนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ ที่ @209ALRZO นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในคลิปของต้นเดือนนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ก็คือในปีพุทธศักราช2566 เนี่ยจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง 4 ดวงนะครับ แล้วในเดือนมีนาคมที่อาจารย์กำลังจะทำการพยากรณ์ล่วงหน้า จะมีดาวใหญ่ยกย้ายนะครับถึง 2 ดวงด้วยกันนะครับ ก็คือดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ ก็จะโคจรนะครับเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ในช่วงวันที่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 ไปจนถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับ ปีพุทธศักราช2569 นะครับ แล้วอีกดวงหนึ่งนะครับ ก็จะโคจรยกย้ายนะครับในวันที่ 8 มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ก็คือดาวมฤตยูนะครับ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ไปยาวๆเลยจนถึง 18 กรกฎาคมนะครับ ปีพุทธศักราช2572 นะครับ จะส่งผลอย่างไรใน 12 ราศีนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ รับรองได้คุณได้รู้ข้อมูลก่อนใครนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะอีกไม่นานแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะนำคลิปนะครับ อัพขึ้นไปนะครับ ให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในส่วนของท่านที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยจริง ๆ นะครับ ก็อาจารย์ก็ฝากข้อมูลไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช2566นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็มีดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งณปัจจุบันอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในหลายคลิปที่ผ่านมานะครับว่าณปัจจุบันนี้ดาวอังคารนะครับโคจรอยู่ในมุมที่อ่อนแอนะครับเพราะฉะนั้นดาวประจำตัวอ่อนแอช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าใครได้ฟังแล้วก็จะพอทราบนะครับว่าดาวประจำตัวนะครับดาวอังคารของชาวลัคนาราศีพิจิกตัวนี้โคจรนะครับอยู่ในเรือนภพปัตตนิเล็งตัวเองนะครับได้ตำแหน่งเป็นประนะครับ ในช่วงนะครับ16 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช2565นะครับจนถึง 11 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังจนถึงวันที่ 11 มีนาคมนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับแล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการงานนะครับดาวที่เรือนภพกัมมะก็คือดาวอาทิตย์นะครับโคจรเข้าสู่ภพพันธุนะครับในช่วง 13 กุมภาพันธ์จนถึง 14 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ แล้ว 15 มีนาคมจนถึง 13 เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2566 จะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะนะครับ เพราะฉะนั้นการงานในช่วงเวลานี้ก็ยังถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับทุกๆคนนะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือว่าดาวพฤหัสบดีณปัจจุบันก็ยังโคจรอยู่ในภพปุตตะด้วยเช่นเดียวกันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการงานในช่วงสุดท้ายของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็ยังถือว่าเป็นไปในทางที่ดีอันนี้ชัดเจนแน่นอนนะครับเพราะถ้าใครมาฟังคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะพอทราบนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนนะครับว่าการงานอย่างน้อยมันก็ยังมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีตอนนี้ยังโคจรอยู่ในภพปุตตะอันนี้ชัดเจนนะครับการงานยังถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีสำหรับเดือนมีนาคมนะครับแล้ว การเงินจะเป็นอย่างไรดาวที่เรือนภพกระดุมพระนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับณปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ในเรือนภพปุตตะอยู่เหมือนเดิมนะครับจนถึงวันที่ 18 เมษายน ปีพุทธศักราช2566 นะครับ นั่นหมายความว่ากระดุมพระปุตตะก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในคลิปมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ยังมีรายจ่ายก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับช่วงเวลานี้ก็อย่าเพิ่งไปลงทุนเพิ่มเติมอะไรนะครับทำในสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะตั้งรับในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายในเดือนหน้านะครับจะส่งผลอย่างไรบ้างก็อย่าลืมติดตามชมในคลิปของเดือนเมษายนนะครับ การงานก็ยังถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับแต่การเงินก็ต้องระมัดระวังนะครับบริหารจัดการรายรับรายจ่ายให้ดีๆก็จะผ่านไปได้ไม่ยากนะครับคราวนี้ถ้าเรามามองเรื่อง คู่ครองนะครับความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับดาวเจริญภพปัตตานีก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์นะครับจะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะนะครับตั้งแต่ช่วง 18 กุมภาพันธ์นะครับจนถึง 14 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566นะครับแล้วจะโคจรเข้าสู่ภพอรินะครับในช่วง 15 มีนาคมไปจนถึง 7 เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2566 นั่นหมายความว่า เรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ยังถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะครับแต่หลังจากวันที่15มีนาคมไปแล้วจนถึงวันที่7เมษายนนะครับก็ต้องระมัดระวังดีๆนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือ เราจะพูดจะคุยจะจานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับคู่ครองก็ดีกับหุ้นส่วน partner ก็ดีนะครับก็ระมัดระวังให้ดีในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่างน้อยดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิโคจรเข้าสู่ภพอริก็ได้เป็นคู่มิตรนะครับต่อให้มีปัญหามีอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่อาจารย์มั่นใจว่าก็คงจะฝ่าฟันแล้วก็ผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่า ต้องตั้งสติให้ดีนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับว่าเราจะต้องตั้งสติให้ดีปัญหาต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับสุดท้ายมันเกิดขึ้นมันก็ต้องจบลงนะครับไม่วันใดก็วันหนึ่งอันนี้ชัดเจนนะครับ จะนาน หรือจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์นะครับแล้วก็จะผ่านไปได้ง่ายหรือยากอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2566จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมอาจารย์ก็ถือว่ามันยังเป็นช่วงเวลาที่ดีอยู่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเพียงแต่ว่า พอปลายเดือนนะครับในวันที่30มีนาคมไปจนถึง1พฤษภาคมนะครับปีพุทธศักราช2566อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเรารู้แบบนี้ก่อนล่วงหน้าแล้วอย่าเพิ่งตระหนกตกใจไปนะครับเหตุผลที่อาจารย์พูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel เนี่ยจะทำการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย2เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ก่อนเราก็สามารถเตรียมความพร้อมได้ก่อนที่จะตั้งรับที่จะรู้ว่าอ๋อมันจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นเราระมัดระวังตัวไม่ประมาทนะครับตั้งสติให้ดีอะไรที่ดีเราก็พุ่งชนให้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นมันมีมุมมีเกณฑ์ที่เราจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับในช่วงที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วคือช่วง30มีนาคมจนถึง1พฤษภาคมนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับระมัดระวังตัวเองให้ดีแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แต่ในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับไม่ต้องเป็นกังวลใดๆนะครับช่วงเวลานี้นะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนนะครับ แล้วอีกมุมหนึ่งก็คือที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับในหลายๆคลิปนะครับว่าจะมีดาวใหญ่นะครับยกย้าย2ดวงนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนะครับดาวดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์จะยกนะครับจากเรือนภพสัจชะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเข้าสู่ภพ พันธุนะครับ ได้คู่มิตรใหญ่กับเจ้าเรือนนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าในมุมนี้เองเนี่ย เขาเรียกว่าก็ยังเป็นนิมิตหมายที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องครอบครัวนะครับในเรื่องบ้านเรื่องรถอะไรก็แต่ในช่วงเวลานี้แต่อีกมุมนึงก็ต้องไปดูดาวสัมพันธ์ในพื้นชะตาเดิมด้วยนะครับว่ามันมีมุม ที่เราจะต้อง เกิดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในมุมนี้ก็ต้องดูนะครับในพื้นดวงชะตาเดิมประกอบด้วยนะครับพอเสาโคจรอยู่ในมุมนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเพราะโคจรเข้าสู่ภพพันธุนะครับ คำนี้ก็ต้องไปดูในพื้นชะตาของแต่ละคนด้วยว่าเดิม ดาวเสาร์ มาจากเรือนภพศาสตร์ช้าก็จริงนะครับแต่ในพื้นชะตาแต่ละคนเนี่ยดาวเสาร์เดิมอยู่ที่ไหนแค่นั้นเองนะครับ มันก็ถึงจะได้บอกได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นณตอนนั้นมันคือเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วอีกดวงหนึ่งก็คือดาวมฤตยูนะครับที่จะโคจรนะครับ จากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับในเรือนภพ ปัตตนิ ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็คือดาวมฤตยูจะโคจรมาเล็งลัคนาตัวเองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมนี้เองเนี่ย มันก็ต้องมีเกณฑ์ที่ดีมีเกณฑ์ที่ไม่ดีแตกต่างกันไปนะครับ แต่อย่างน้อยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับทุกๆท่านระมัดระวังตัวเองนะครับในช่วงเวลานี้อย่าประมาทนะครับ แต่ถามว่าอ้าวระมัดระวังช่วงเวลานี้มันนานแค่ไหนล่ะสำหรับดาวมฤตยูนะครับก็ตั้งแต่8มีนาคมนะครับปีพุทธศักราช2566ไปจนถึง18กรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราช2572นะครับก็เอาง่ายๆเลยนะครับกลมๆเลยคือประมาณ7ปี นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับว่าเรา ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดตั้งสติอยู่กับปัจจุบันนะครับแล้วก็ ลุย สิ่งที่กำลังจะเข้ามาในสิ่งที่ดีให้เต็มที่ส่วนอะไรไม่ดีปัญหาอุปสรรคเรารู้ล่วงหน้าแล้วเราอย่าประมาทเด็ดขาดแล้วก็เตรียมตัวระมัดระวังตัวเราเองแค่นั้นนะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆคนนะครับสู้แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับให้สมกับดาวประจำตัวนะครับคือดาวอังคารนะครับกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะครับเพราะฉะนั้นลุย นะครับเมื่อจำเป็นให้เต็มที่นะครับ ท้อแท้ได้นะครับแต่ให้อยู่กับปัจจุบันนะครับแล้วก็คิดถึงอนาคตที่เรากำลังจะก้าวเดินไปนะครับแล้วขอให้สู้ให้เต็มที่นะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับในช่วงเวลาที่ ดาวพฤหัสบดียังไม่ยกย้ายนะครับและเดี๋ยวเดือนเมษายนเรามาว่ากันอีกทีนะครับว่ายกย้ายเข้าเรือนอริแล้วจะส่งผลอย่างไรนะครับกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับซึ่งอาจารย์ก็มองล่วงหน้าแล้วก็น่าจะไหลเด้งอยู่นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ตั้งสติให้ดีนะครับเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับปัญหาเกิดขึ้นมันก็จะมีวันจบอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลใดๆนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกยิ้มสู้นะครับแล้วก็มีความสุขทุกๆคนนะครับเตรียมความพร้อมให้ดีตั้งสติให้ดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ